ถอยก่อนถอยก่อน
การมาเขตที่ไปยาก รางรถไฟ นี่กด นี่สถาน รางรถไฟอยู่ตรงนั้น รีบๆไป
โอ้ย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  โอ้ยป้าป๋าตายแน่เลยโดนแบบนั้นป้าป๋าตายแน่เลย
ข้างล่างแล้ว
เรื่องตายหรือนิ่ง เราเลือดเต็มแบบ เดี๋ยวป้าป๋าซ่อนเนียน ยึดเขาไหมเอ๊ะโอ้ลูกมาซ้ำ
รู้ไหมว่าฉันคือโรงเรียนสายเวทนะมานี่ฉันคืออาจารย์โกโจเวอร์ชันอังกฤษ
ถอย ถอย ถอยโอ๊ย โทษที
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ทำไมมาไม่ต่อสู้เลยเหรอ เฮ้ยมาใกล้ๆแล้วเอ้ย เฮ้ย
เอาไม่น่าหันเลย ทะลุเลยกำแพงทะลุ
นอนแผลร้องแอะ
เรา งานแผลเอา มาเล่นซ่อนแอบ
มาโจมตี ป้าป่าลองกดลองกดต่อยหนึ่งทีดิ ลองกดต่อยหนึ่งทีดิลองกดต่อย เอาไม่โดนนะทำไมไม่หันหน้ารอไป
กระจกแตก
ได้นะอยู่ใกล้ๆดิ
โอ้ยใครสูบ
เฮ้ยไม่โดนนะ
ไม่โดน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 
ได้ เอา
โอ้โหทะลุเลย
เอ้ยไม่โดนอีก ไม่มีใครเล่นสวนน้ำแล้วนะ มา มา ไอ้ผีปอบร่างขด
ไม่โดนสักอัน
เอ้ย
โอ้ย
ไม่โดน
เจอกันโอ้ย อุ้ยโดนแล้ว
โดนเอาไม่โดนดิ เฮ้ย
อุ้ยไม่โดนเลย อย่ามาห้าวอย่ามาห้าว
ห้ามไม่ได้เหรอ ได้เจ้าบักสงกรานต์ มา อยู่ข้างหลังนะ
จมดินเลยครับ
เจ้าเอ้ยอย่ามาเนียนเจ้าดูน้อย เฮ้ย
ไม่โดนวะ
ป่าโดนเฮ้ยหนูโดน
อุ้ยเกือบโดน
เฮ้ย น้าป่าอยู่นิ่งดิหนูขอทดลองท่าหน่อย ขอทดลองหน่อยขอทดลองหน่อยมันใช้ทดลอง หนูได้ค่ะ อยากโดน กลางนาเขตนะ ทำเจ้าไม่อยากโดนเหรอซีดากมาแล้ว ซีดากมาซะ เฮ้ย ไปไหนเนี่ย เฮ้ยไม่โดนเว้ย มาขี้
โดนลุม
โอ้โหโดนเลเซอร์แล้ว
ไปละไป แอบ
โดนเลเซอร์แอบเฮ้ยอาตมาช่วยหน่อยอาตมา โดน เอออาตมา อาตมา อะไรอะ อยากอาตมาเวรแล้วถูกวายเฮ้ยมา
อะไรกันเนี่ย
ลงไปแล้วเพาะไป ลงกระเพาะไปเลย บักสีดัก มาอาตมา อาตมาพอหน้ากันเลยกูไปก่อนนะมาตอนนั้น กลัวอาตมาเฮ้ยผีปอบเฮ้ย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 
เข้ามาเข้ามา
อย่างนั้นเหรอ
ลูกกูนี่หว่า
มา ลูกเว้ย
โดนเต็ม
ไม่ใช่ลูกเว้ย มันคือโรงเรียนสายเวท หัน
ขึ้นมาทำไมขึ้นมาทำไม
ก็อยากขึ้น
ตก
<laughs> ตายตก เฮ้ยอาตมาเอ้ยช่วยด้วยกูโดนอาตมาสุดจ่อ
ทำไม
อาตมาเอ้ยตอนกูเลย
เอาไปขาด อาตมามา มาที่นั่นอาตมา
เฮ้ยตรงนั้น
มามาดิอาตมา ที่มาที่ภาคมาสูง
มาอาตมาอาตมา คิดว่าหัวโล้นเหรอ เอ้ยอย่านะอาตมา เอ้ยช่วยด้วยอาตมารังแกเด็ก อาตมาอย่านะเฮ้ยอาตมา เอ้ยไอ้เจ้าอาตมา
มาอยู่ไหน
ตรงนั้น กดไม่ทันไปเล่นอัลติเมทเลย กลางนะเพชร มาเอ้ย ไอ้เห็นไม่เห็นหรอก วับ จ้า อยู่นอกแบบแล้วตอนนี้
ตายไหม
หนูตายแล้วเมื่อกี้หนูกลางหน้าเขตแล้ว หนูกลางหน้าเขต
ก็เกิดใหม่ได้ เอา
โดนวันพันเกิลก็มันอยู่ข้างหลังแล้ว มันมีโมจิ
อะไรเลย
โอ๊ยนั่นแหละมันคนนั้นแหละ โอ๊ยตายโอ๊ยวันพันโอ๊ย
เออตายแล้ว
เออ
ไปซ่อนไปซ่อน อุ้ยมาอีกแล้ว
อย่าทำอย่าทำอย่า โอ้ยโอ้ยน้องน้องตายโอ้ย โอ้ยอย่าละโอ้ยโอ้ยคนนั้นคนนั้นตายแล้ว
ดาบพิฆาตอสูร
อันนั้นโยคิป่ะป่ะ
อ้าว
อย่าอย่านั่นคือกูเอ้ย
ไม่หมด
เออไม่ใช่พัดไม่มี Robux กันอันนี้มีคน Robux เอ้ยไม่ใช่แล้ว เอ้ยโดนเต็มเต็มเลย อุ้ยปล่อยเลเซอร์อีกูไปเกิด ไปเร็วไปเร็ว ป้าป๋าช่วยด้วย ไปแล้วมีคนกลางนาเขตด้วยกลางนาเขตเต็มตาเลย
พี่นี่ตัวซ้อม พี่ตัวซ้อมเหรอ
ไหน ฟี่เลอะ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 ฟี่
มันขึ้นรถถังมาทำไม มันขึ้นรถถังมา
ไม่รู้บอกเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมันมองรับ เฮ้ยโหของใครวะ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ป้าป๋าตายอีกแล้ว ป้าป๋าใกล้จะได้เปิดเตะมีช่อง
เฮ้ยมันมาแล้วอุ้ยจ่ามาทางนี้ ไม่ใช่เด็กปัญญาปัญญา
อาทีเดียวทิ้ง
เออ ใครวะ ใครเวท
ท่านโง่ ท่านอยู่
เฮ้ย กูอยู่โรงเรียนสายเอาเว้ย เฮ้ยมันกลางนาเขต โอ้ยอยู่ตรงกลาง เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาอุ้ยอุ้ยน้องโหน้องโหอุ้ยอุ้ย อย่านะอย่านะฉันคือคนบริสุทธิ์
ยอด
อย่า
เต่าด้วย
อย่า อาตายยังใช้ไม่ได้ฆ่าคนไม่น้อยเออมันมาแล้ววิ่งหนี
โอ้งงกุลมาทำไง
เธอคือ
นี่เจอดาบพิฆาตอสูร อ้าวพ่อตายแล้วล่ะ
เอาป้าป่าอยู่ไหนอะ
ป้าป๋าตายแล้วล่ะ
วันนั้นหนู โกคูโกคุณหรือโกคู
เพลงดาบ
เฮ้ยไปช่วยป้าป่าก่อนป้าป่าอยู่ตรงนั้น ยังไง
ไปช่วยหรือว่าซ้ำเนี่ย
เฮ้ยมันช่วยเลยแต่อย่างน้อย
โอ้
เกมมันบ้าคนด้วย
มาสิมาสิ
คอมโบได้แล้วคอมโบได้แล้วนะ
โกคูเหรอ
คอมโบเอ้ย
ยังไม่รู้เลย
มาโดนเต็ม
ตอบไปสิ
ยากครับ
อืม
ไม่โดนหรอกแต่โดนกอคูเนี่ย
ถอยก่อนถอย เฮ้ยเปิดอันติได้แล้ว
แต่หนูก็เปิดอันติมากครับ
จะเปิดเมื่อไหร่เนี่ย เปิดดิเปิดเปิดเอง
กดตรงตายกดตรงตายกดตรงตาย
เอายังไม่เต็มไม่เต็ม ยังไม่หมด
ยังไม่เต็มยังไม่เต็ม ยังไม่
เฮ้ย
มา ละฆ่ามึงให้ตาย
ไม่โดนแอะ
เอ้ยแอะดึงแล้ว เอ้ยมันมา
เต็มแล้ว
ได้
โอ้มีเขาก็ไม่โดนฟันได้ไง
ตาย ไม่โดนแล้วยอมสัตว์เลยโดนตายเรียบร้อย
เสร็จ
ฉันอยู่โรงเรียนสายเวทเว้ย
ได้
มึงฆ่ากูด้วยเวท
เฮ้ยพี่
กูไม่ได้ค่ะ โอ้โหแล้วมันฆ่ากูตายแล้วเนี่ย
คุณอยู่ไหนอ่ะ
ตายไปที่เรียบร้อยโดนตาย
เอานมเปี๊ยะมาฝากมีใครอยากกินไหม
ไม่มีอะไรต้องมีตีอย่างเดียว
เป็นไงโดนอันเตะหนูไปฟัก
อาทิตย์ มีนมเปี๊ยะมาฝากอยากกินไหม
เอา
เอา
พี่อยากกินเปี๊ยะไหม
เอ้ย ไม่ ย่า
อย่า
โอ้
ไม่ชอบเล่นขนมเปี๊ยะ
คุณ
กูอยู่โรงเรียนสายเวทเว้ย
ครับ
กูเป็นเกย์ตลอดชีวิตเว้ยว่ากูคือคนต่อกับอาย เอาป้าป่าอยู่ไหนวะ
ซ้อมอยู่
ซ้อมอะไรแล้วมันอยู่ไหน
ทีละเราไปลุยกันไหม
เออท่านี้สวยโอ้โห รุนแรง
ป้าป่าอยู่ไหนอะ
แวมไพร์อ่ะ
อยู่ไหนเนี่ย
เอาอันนี้เปิดได้ตลอด อ๋อมีหมดเลย3 ครั้งอ่ะ
ไม่ป้าป่าต้องเป็นนั่นป้าป่าต้องเป็นตัวนี้
3ครั้ง บอบอ
เนี่ยดู
บอ
พี่ฮาร์ดขออะ
นักรบวิญญาณ
เออนะ โอ้โหตัวพี่หนักขนาดนั้นเลยเหรอทำไมไอ้นี่มันบุกจัง
ไหนอะ
โอเค
เนี่ยไอ้วันที่ถนนอันที่พี่ล่วง
เจอแล้ว
ไม่หนูต่อยงั้นต่อย อยากต่อยหน้ามันรู้ด้วย
ถล่มค่อย
นี่ก่อน
ถล่มค่อย
ได้
พี่ขอถือหน้าถือหน่อย
ถล่มค่อย ไส้จับต่อยจับต่อยจับต่อย
ต่างคนต่าง
ไม่หนูไม่โดนหนูใช้ อย่า
โอ้ยโหดร้ายทารุณ
อย่าเฝ้าน้อง
เป็นไง โอ้ยโดนอยู่คนเดียวแล้ว
ไม่เจ็บเลย
เออโอ้ย โอ้ย
ไม่ใช่คนธรรมดา
เดี๋ยว
ไอ้
เออโดนบ้างดิ
เออโอ้ย เอ้ยอยู่ไหนอะเอาเดี๋ยวเหรอโอ้
โอ้
ตัดคือ นั่น พี่หอสลิง พี่รู้สึกสนุกมาก
ตายไปแล้ว
ไปสิ
ไว้ฐานะตาที่เหล็ก
เดี๋ยว อ้าวนี่ก็ได้ด้วย
เอ้า ลงมาให้มันต่อย
พี่โหนสลิงสนุกมากเลย
โอ้ ต่อยเอาต่อยเอา
เดี๋ยว
เจ๊กดอะไรไม่ได้เลยล่ะ
ลุงไหน ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมลงอยู่ไหน
อุ้ยลุงอยู่ตรงบันไดตรงนั้น ตรงนี้แหละ
โอ้ยโดนอยู่คนเดียว
ไปช่วยกัน อาป่ารอแป๊บหนูกำลังไป มันเปิดอันติเองนะ
ถอยก่อน
ฟ้าอะไร
ก็ได้
โอ้ยมาแล้ว
ไหนมาแล้วอยู่ไหน
ตรงนั้น
ลุงระวังหลังหลัง
มันตามมา
หลัง
หลังลุงหลัง
โอ้ยหนูล้ม
โอ้โหเก่งเกิน
โอ้ยมันเปิดอันติวิ่งก่อนครับรออะไรอ่ะ
จะคุมยังไงอ่ะ
โอ้ยอย่ากลางนะพักแขก ลงมาเรียบร้อยแล้ว เออ ออกมา เอออย่ามาหาพี่ไม่ชอบคนหูตา อย่าช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาแล้ว
เพื่อ อย่ากูไม่เกี่ยว
มาแล้ว กูจะฆ่ามันให้หมด
เอออย่า ปอบรักคน ปอบรักคนปอบรักคนปอบรักคนเอออย่า
งงไปหมดแล้ว
ไหวกันไหมวะ
ได้เวลากลางงานอาทิตย์กับชีวิตจริง คนอีสานบักพวก
โดนอีกแล้ว โอ้ยโดนอีกแล้ว
ได้เวลาเซ็ตยอคนอื่นได้เลยสัว
โอ้ยโดนอีกแล้วว่ะ
ขอเป็นคนอีสานที่โอ้โหมากมาแล้ว
อีกแล้ว
โอ้โห สักหมัด
พี่ต้องช่วยกูหน่อย
โอ้ โดนอีกแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
โอ้
โอ้ยพี่เราได้อีกแล้วโอ้ย
โอ้ โอ้
มาคำเดียวกับเธอนะ
ทำไมหนูมาด้วยอ่ะ มันอยู่ตรงนั้น ไปไปเฮ้ยเหี้ยเอ้ย
ไปไหน
ลาดีลาดีลาดีเราไม่อยู่เราไม่อยู่เราไม่อยู่ลาดีลาดี
โอ้ย
เฮ้ยป้าอย่าไปห้าว
กระเด็นออกมาเลย
อย่าไปห้าวอีกเว้ย
โอ้ย
พี่ผมเข้ามาในนั้น
โอ้ย
พี่ผมเข้ามาสีดำ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หาย
เวลา กูนี่แหละได้เวลาตาย เออ ไอเด็กคนเนี้ย
อันนี้มัน
เฮ้ยยา ไอฮาเมฮาเมฮาเม ฮาเมฮาเม เออ ไอฮาเมไอฮาเมไอ้หนู
ปล่อยแทงดิ
ไม่ใช่นูบ นูบคนนี้
ปล่อยแทงดิ
เฮ้ยพี่รถถังมันอยากมีเรื่อง
โอ้ ไอ้ถีบ โอ้ย
แต่กูมีเรื่องกับมันแล้ว
โอ้ย อย่างเดียว
ไหน
นี่แน่
เฮ้ยไม่กูโดนเบคอนหาเรื่องมากกว่าแล้วเนี่ย มันไงเบคอน
โอ้
เฮ้ยแต่กูหาเรื่องคนอื่นแล้วโอ้ย หาไม่หาไม่
อะไร
เออไปนอกโลก
จะสั่งเสียงแล้วไม่มี เอา skill มึงหมดอะดิ skill มึงหมดอะดิ
โอ้
ฮะเอา ไง
โอ้
skill มึงหมด
โดนใครโอ้ยโดนใคร นุกเหรอ
มา มึงไปทางไหน
อ้าวป้าบาตายป้าบาตาย
บอกเลยควายเป็นคนอีสานอีกรอบ
คอยไปคืออีสาน
มึงเจ้าเมตา
อีสานว่ายังไงอีสานอ่ะ
ผิดอะไร
ว้าวควายว้าวว้าว
ผิดอะไรเนี่ย
คอยบอกว่ามึง
ไอ้วันนี้
ควายเป็นคนอีสาน
เอ้
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยไอ้กากไอ้กาก เหี้ย ฟังฟังโอ้คนเอ้ย
กูยืนเฉยเลย หาใคร หาเพื่อนเลยเลย
ใครที่กำลังปวดหัวหรืออันติตัวเองไม่มีเราผมไปช่วยครับผมอันติเกินแล้ว อ้าวมีคนตายหนึ่ง
โอ้โห
DOD คือใครวะ
พอดี
OD คือใครวะ OD คือใคร
โดนอย่างเดียวเลย
โอ้ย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  เออ
อยากไม่ได้
เออ
ไอ้รถไอ้รถอ๋อลง
เออโดนหาไหมหาไหม ไปแล้วไป เออไป ไป ไป
โอ้โหเสีย
ไป มึงไป
ทำไมไม่มีแรง
ไปไปแล้ว
เด็กใหม่เด็กใหม่
อ่ะ
แล้วก็
เฮ้ย
อะไรเหี้ย
เอาเขาเปลี่ยนปุ๊บอันนั้นหายไปเลย ไม่น่าเปลี่ยน
โอเคกูสั่งสอนมึงเอง
อันตีหายอันตีหายไปเลย
ก็เจอกู
ตี ตีหาย
อะไรเจอกู
อันตี นี่แน่ นี่แน่ ตายยัง
กูทำไมไม่อยากลงอยากลงกระตืบ
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยไป อาเซีย
การทำมากเลย
ขอเป็นคนอีสานมันมา มึงเจอคอยแน่
ได้อันติแล้ว
แต่มันได้อันตีแล้ว
Come forth, my shadows.
กูวิ่งหนีก่อนเลย
อุ้ยนี่มีตัวนี้ด้วยสุดยอดอะ
พี่พยายามหนีทุกคนถ้าคุมไว้นะ
พยายามหนีแต่มันก็ยังเซ็ตหยอดสุดหมอสองห่อใส่เสา
เฮ้ยอะไรโอเดน
โอ้ย
มันยังก็ตามมันติดได้ไงโอ้
เกียร์นี่แหละเกียร์
โห เกิน นี่
ได้เลยแหละ
เฮ้ยเปิดอันตีดีกว่าถอย
เอ้ยใครโดนอันตี เอ้ยใครเปิดอันตีอ่ะป้าป๋า
มันมาแล้วมาแล้วนี่
เฮ้ย
นี่
เรียกถอยหลัง
นี่
เฮ้ยมันมาแล้ว
อยากได้ Energy ใส่ Energy โอ้ยโอ้โห ตกโลกเลย
พี่ไปไหน
หนีก่อนแล้ว
เจนุก
เฮ้ยยายรถถัง
โอ้ย
อย่าแล้วเลยไอ้หัน ไอ้หันถัน ไอ้หันถันอย่านะ
เรานี่แหละฝันไข่ โอ้ยโอ้ย
คาลูฟี่คา ลูฟี่คาลูฟี่อะไรวะเออไอ้เหี้ย
มัน โอ้ย โอ้ย
โอ้ยอยู่จะไปก็เกิดด้วย
ไอ้ยอ เฮ้ยอยากดิวะ ไปแล้ว
อะไรกลางวงเลย
วิ่งหนีเลยชายชุดดำมันมาแล้ว
โอ้ตาย
เออซาไปอยู่เลย เฮ้ยไอ้มาแล้ว กูหนีแล้ว
มันฆ่ากูได้เลยว่ะ มึงไม่เอาใครเนาะมึงเอากู เนี่ยคนหนึ่งคืนนี่
นี่แน่ไง
เอ้ย
ครับ
ชายดำเหรอชายดำเหรอชายกลางเหรอ ไอ้ชายกลางเหรอ
ไง
ไม่ได้เกลียดไอ เสื้อส้มมาหาละ
นี่ นี่แน่เป็นไง
ขออนุญาตนะ
เฮ้ย
นี่แน่
อย่า โอ้ย
โอ้ย
ไม่ได้อนุญาตอะไร
ในโลกโยมละกันนะ ขอให้โยมไปสู่สุคติ
เอ้า
มันอยู่ข้างหลังตูดกูอะไรเวท อย่า
ลุก
ไอ้ควายเอาไป อย่าอีเวท ไอ้อีเวทกูอยู่อย่างนี้
อะไรอ่ะ
หนูก็อยู่ตั้งนานแล้ว ไม่ใช่ขยะโอ้โหไม่ใช่ขยะอยู่เลยใช่ไหมไม่ต้องจะโดนขยะแล้วขยะ
ใช่ไหมขนมเปี๊ยะนะคะขนมเปี๊ยะนะขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะชื่อ
เฮ้ยคนนี้แหละ
คนจะกับโตนะ
เฮ้ยมันฆ่ากันตอน
ไม่จะตายเลย
เออ
มาไอ้ชายที่ดับ มันโดนกูไหนไหม เรียกกูไปกูเล่นไหม
ระเบิด
นั่นไงเจาะระเบิด
คงไม่ได้จ่อหรอกไม่
เฮ้ยกูฟังไม่ได้หมัด เฮ้ย พี่พามันอยู่งั้น
โดนอีกแล้วกู
พี่ไหวไหม
ไม่ไหว
เดี๋ยวแอบก่อนพี่แอบก่อน
เออ
ไปไปไป
เออโดนคนเดียวเลย
เฮ้ยเอามาแล้ว มันอยู่ตรงนี้
เอา
ทำไมโดนอยู่คนเดียว
มา
อุ้ยอุ้ยปั๊บพี่พาใช้ท่าหนึ่งเออไม่ทันแล้ว
ไม่ได้ใช้ไปแล้ว
อุ้ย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 จับจังเลย
รีบตีรีบตีรีบตีสักครั้งตีสักครั้งตีสักครั้ง
อุ้ยอุ้ยมันกลางกันเรื่อง พี่พาถ้ามันกลางนาเขตพี่พาจะตีมันนะ อย่าเพิ่งกลางนาเขต
นี่หลบได้อะโอ้โหไม่หลบได้
เอา โควิดกิน
ปัง
กดอันติเลยพี่ฮัท แต่กูโดนเต็มๆแล้วเนี่ยเออ
ไหน
เฮ้ยมันกลางนาเขต
มาสิ
มาที่แม่มึงตาย
มาเจอกัน
ไปไปตัด
มาอันติเจออันติ
โอ้ ว้าว เมื่อกี้ล่าพี่ กูนี่ค่ะกูนี่ค่ะแล้วกูโดนแล้วกูนี่ค่ะแล้ว
ในที่สุดแกก็ตายสินะ
คุณลิค่ะ
โอ้ตายแล้ว
ไหนบ้างนายพิษเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกับพี่ไหมอ่ะ
โอ้ย ตายอีกแล้ว
ขอต่อยหนึ่งหมัดหนึ่งก่อนซาเบอร์จะโดน
เฮ้ย
ตายอีกแล้ว
เฮ้ย
พี่เปิดอันนี้เหรออ๋อโอเคโอเคโอเค
เบอร์กระโหลกหนึ่งที
ป้าเราหนีกันดีกว่า
รู้สึกคอยเป็นอีสานอีกรอบหนึ่งเลย เฮ้ยมีคนหยุดเวลาด้วย
เฮ้ย
หยุดเวลา
โอ้ไปทาง
เฮ้ยป้าป๋าเจ้าหมูเด้งขอข้าวหน่อยหมูเด้ง
โอ้ เดิน
หมูเด้ง
เราขอสู้กัน
อืม
เบอร์จริงจริงคอยเป็นคนอีสาน คอยเป็นคนอีสาน
ต่อ
อ้าว กูกลางหน้าเขตแล้วนะสู
เดี๋ยว เฮ้ยเอ็มตีใคร
กลางหน้าเขต เฮ้ยคุณปิ้วปิ้วเอ้ย
พี่อยากรอด